รูหนอนทางลัดผ่านห้วงอวกาศ อุโมงค์สมมุติเหล่านี้ในกาลอวกาศ หรือที่เรียกว่าสะพานไอน์สไตน์โรเซนอาจช่วยให้เดินทางได้เร็วกว่าแสง และแม้กระทั่งเดินทางข้ามเวลาได้ แม้ว่ารูหนอนยังคงเป็นเพียงแค่ทฤษฎีเท่านั้น แต่พวกมันก็ยังคงดึงดูดจินตนาการของนักฟิสิกส์และผู้สนใจทางดาราศาสตร์ แล้วรูหนอนคืออะไรกันแน่ โดยพื้นฐานแล้ว พวกมันคือทางลัดผ่านกาลอวกาศ เชื่อมต่อจุดที่ห่างไกลสองจุดผ่านโครงสร้างคล้ายอุโมงค์ โครงสร้างนี้สร้างขึ้นจากความโค้งของกาลอวกาศ ซึ่งสามารถบิดเบี้ยวได้โดยวัตถุขนาดใหญ่ เช่น หลุมดำ แนวคิดคือรูหนอนจะมีปากสองปาก แต่ละปากอยู่คนละส่วนกันของกาลอวกาศ และนักเดินทางสามารถเข้าไปในปากข้างหนึ่งแล้วโผล่ออกมาจากอีกปากหนึ่งได้ ซึ่งอาจทำให้เวลาเดินทางระหว่างสองจุดสั้นลงด้วยจำนวนทางดาราศาสตร์ แม้ว่าแนวคิดเรื่องรูหนอนมีมาตั้งแต่ต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ แต่นักฟิสิกส์อย่างคิปปอร์ฮอลและจอห์น วีลเลอร์ก็ได้รับความนิยมในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ซึ่งเสนอว่ารูหนอนสามารถใช้ในการเดินทางข้ามเวลาได้ อย่างไรก็ตาม มีอุปสรรคสำคัญหลายประการต่อการมีอยู่และการใช้งานจริงของรูหนอน ประการแรก พวกเขาต้องการสสารแปลกใหม่ ซึ่งเป็นสสารสมมุติฐานที่มีความหนาแน่นของพลังงานเป็นลบ ซึ่งปัจจุบันอยู่นอกเหนือความเข้าใจของเราเกี่ยวกับฟิสิกส์ นอกจากนี้ รูหนอนที่ไม่เสถียรอาจทำให้พวกมันพังทลาย หรือดักนักเดินทางไว้ด้านใน แม้จะมีความท้าทายเหล่านี้ นักวิทยาศาสตร์ยังคงสำรวจความเป็นไปได้ของรูหนอนและการใช้งานที่เป็นไปได้ ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา นักวิจัยได้เสนอแนวคิดเกี่ยวกับรูหนอนที่เคลื่อนที่ผ่านได้ ซึ่งจะช่วยให้สามารถลอดผ่านอุโมงค์ได้อย่างปลอดภัยโดยไม่เสี่ยงต่อการพังทลาย ข้อเสนอดังกล่าวเกี่ยวข้องกับการใช้อนุภาคควอนตัมเข้าไปพัวพันเพื่อทำให้รูหนอนเสถียร ป้องกันไม่ให้ยุบตัว ศักยภาพในการใช้รูหนอนอีกประการหนึ่งคือเป็นเครื่องมือในการสื่อสาร เนื่องจากข้อมูลไม่สามารถส่งได้เร็วกว่าความเร็วแสง การสื่อสารในระยะทางที่กว้างใหญ่ในอวกาศจึงถูกจำกัดด้วยความกว้างใหญ่ของเอกภพ อย่างไรก็ตาม หากมีรูหนอนที่เสถียรอยู่ ข้อมูลอาจถูกส่งทันทีระหว่างปากทั้งสอง ทำให้สามารถสื่อสารข้ามปีแสงของอวกาศได้ ในขณะที่การมีอยู่ของรูหนอนยังคงเป็นเพียงแค่ทฤษฎีเท่านั้น การสำรวจแนวคิดเหล่านี้ยังคงขยายขอบเขตความเข้าใจของเราเกี่ยวกับจักรวาล ในขณะที่เทคโนโลยีและความเข้าใจด้านฟิสิกส์ของเรามีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เป็นไปได้ว่าสักวันหนึ่งเราอาจจะไขความลับของรูหนอนและใช้มันเพื่อสำรวจขอบเขตที่ไกลที่สุดของอวกาศและเวลาที่ไกลที่สุด รูหนอนเป็นแนวคิดที่น่าสนใจ และซับซ้อนทางฟิสิกส์ที่ยังคงดึงดูดจินตนาการของนักวิทยาศาสตร์และสาธารณชนต่อไป แม้ว่าพวกมันจะนำเสนอความท้าทายที่สำคัญ และยังคงเป็นเพียงทฤษฎีเท่านั้น การใช้งานที่เป็นไปได้ และความหมายของรูหนอนทำให้พวกมันเป็นพื้นที่ที่น่าตื่นเต้นสำหรับการวิจัยและการสำรวจ ใครจะรู้บ้างว่าการค้นพบและความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีอาจเป็นผลมาจากการศึกษาเพิ่มเติมเกี่ยวกับอุโมงค์ลึกลับเหล่านี้ในกาลอวกาศ ยิ่งไปกว่านั้น การศึกษารูหนอนยังสามารถให้ข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับธรรมชาติของสสารมืดและพลังงานมืด ซึ่งรวมกันเป็นสัดส่วนประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเอกภพแต่ยังคงลึกลับและเข้าใจได้ไม่ดี โดยสรุปการศึกษารูหนอนยังคงขยายขอบเขตความเข้าใจของเราเกี่ยวกับจักรวาล และมีศักยภาพที่จะนำไปสู่ความก้าวหน้าในการปฏิวัติทางฟิสิกส์ทางในอวกาศ และการสื่อสาร อย่างไรก็ตามสิ่งสำคัญคือต้องเข้าหางานวิจัยด้านนี้ด้วยความระมัดระวัง และพิจารณาถึงผลกระทบทางจริยธรรมและสังคมของการพัฒนา การสำรวจรูหนอนเป็นข้อพิสูจน์ถึงแรงผลักดันของมนุษย์ในการแสวงหาความรู้และความเข้าใจเกี่ยวกับโลกรอบตัวเรา